สวัสดีครับ Soi แปด Channel วันนี้อยู่ที่วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย แต่วันนี้ไม่ได้เข้าวัดนะครับ หาชมได้ในคลิป Soi แปด Channel วันนี้เรามีข่าวเรื่องการจับจระเข้เผือก ที่จังหวัดกาญจนบุรี เราตามไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับ วอร์มร่างกายก่อนออกเดินทาง จากวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายระยะทาง แปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลา สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง ก็ถึงริมวังรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรี ริมวังรีสอร์ทหรือโรงแรมริมวัง อยู่ที่ตำบลจระเข้เผือก เป็นจุดเริ่มต้นของการพบเห็นจระเข้เผือก ที่ทีมงานตามหานั่นเอง บรรยากาศโดยรอบของริมวังรีสอร์ทสงบเงียบ เต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีต้นไม้ใหญ่มากมายโดยเฉพาะต้นยาง ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลูกยาง กำลังหล่นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็นำไปฝากกับแฟนคลับ ส่งข้อความพร้อมที่อยู่มา เราจะจัดส่งไปให้ แต่อย่าลืม และนี่ก็คือแม่น้ำแควน้อยที่มีคนบอกว่าพบเห็นจระเข้เผือก เดี๋ยวจะสอบถามจาก ผู้พักอาศัยแถวนี้นะครับว่าจระเข้เผือกอยู่ที่ไหน ประวัติความเป็นมาของตำบลจระเข้เผือก จากคำบอกเล่าของนายผันถึงนายหยด ผู้เป็นบุตร เล่าไว้ว่า หมู่บ้านบริเวณนี้ ราษฎรเรียกว่าบ้านบนและบ้านล่าง และพักอาศัยอยู่ริมน้ำแควน้อย เพื่อสะดวกในการสัญจรไปมา เพราะทางบก ยังเป็นป่ารกทึบอยู่ ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสต้นลำน้ำแควน้อย และขบวนเสด็จถึงบริเวณบ้านบน ซึ่งขณะนั้นเป็นชายหาดกว้างใหญ่ประมาณสิบไร่ ทรงทอดพระเนตรเห็นจระเข้เผือก ขนาดประมาณหกศอก พระองค์จึงรับสั่งให้มหาดเล็กตั้งพลับพลาที่ประทับ เพื่อประทับแรม พระองค์ทรงพระเมตตาตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า หมู่บ้านจระเข้เผือก ตามที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจระเข้เผือก บริเวณนี้นะครับ บ้านจระเข้เผือก ซึ่งเป็นเวิ้งน้ำอยู่ตรงหัวโค้งนะครับ ของวัดจระเข้เผือก ประดาน้ำนะครับ เคยดำลงไป ตอนที่มีเรือล่มแถวนี้นะครับ พบ ถ้ำใต้น้ำ และเป็นวังน้ำวนที่กว้างใหญ่ไพศาลเสียจริงๆ ถึงทีมงานจะไม่พบจระเข้เผือกที่ตามหา แต่เราก็พบจระเข้ปูนปั้นที่วัดจระเข้เผือก ซึ่งบริเวณนี้สมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้นน้ำแควน้อย ทรงทอดพระเนตรเห็นจระเข้เผือกที่บริเวณนี้ หน้าวัดจระเข้เผือก จึงกลายมาเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือแม่น้ำแควน้อย และทางเข้าวัดจระเข้เผือก ขอขอบคุณทางวัดจระเข้เผือก ท่านเจ้าอาวาสและคณะศิษยานุศิษย์ ที่ให้ทีมงานมาบันทึกเทปถ่ายทำรายการเพื่อเผยแพร่เป็นความรู้ต่อไป